เมื่อนี้มาลองท่าใหม่ครับพี่น้อง แต่สุปีก็เคยมาเสยอยู่นะครับท่านี้แต่ว่าปีนี้เพิ่งมาครับนวมนวมแต่มีหัวปลาเลยนี่ครับ หลังแรกเลยปลา ปลาเลยเนาะพี่น้อง ถ้ารุ่นกันเด้อครับ โอ้โหสายผีหาดเสยพี่น้องฮะนะ ปลาเพิ่นเริ่มมาคือหาดว่ะ เห็นแต่คันเบ็ดกองของน้องที่แรกหัวปลาใหญ่บ่เบิ่งได้แนวถือบ่นี่คือมิดเถลัง สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้กับพ่อน้อยออกมายามเบ็ดคือเก่าแล้วครับ มาแต่เช้าจังหน่อยโอ้มื้อนี้น้ำเหมาะแห้งครับหนาวจังหน่อยครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครับ น้ำเหมาะลงครับ อากาศเย็นครับมื้อนี้ ป่ากำลังเริ่มจะเฮาหนองสะแล้วครับพี่น้อง บอนบ่แวะบ่แวะละ เบิ่งแล้วแม่นปลากระเดิดแล้วครับเบิ่งบอนน้อยๆมื้อนี้พ่อน้อยเสือเหยื่อปลาเข็งไว้น้ำยั่งเด้อครับพี่น้อง กลับพาพี่น้องไปยาม อากาศเย็นๆตอนเช้าๆนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำหมอกจับปลายเขาครับ เขากำลังเริ่มจะพ้นจะสอดแล้วล่ะครับนี่พี่น้อง อ่ะบัดนี้ถ้าไปลุ้นเด้อครับพี่น้องเสือไว้น้ำยั่งพุ่นละครับ เมื่อนี้ไปเสือจุดนั้นนำครับ แล้วก็ทางพุ่นพร้อมครับ จังท้าไปลุ้นกันครับบัดนี้ เมื่อนี้มาลองท้าใหม่ครับพี่น้อง แต่สุปีก็เคยมาเสยอยู่นะครับท้านี้แต่ว่าปีนี้เพิ่งมาครับ ทางลงหกไปตะนายพี่น้องเอ้ย หนาวมื้อนี้ครับบรรยากาศเย็น เลยเนาะล้างแรก ทางลงก็จะหยาจังไหม มีถือครับหลังแรกมีติงติงเหยื่อพันร้อนด้วยนี่ เราได้หึ้นเลยล่ะครับพี่น้อง เหยื่อร้อนละ เอา สายผีอีหาดเสยพี่น้องฮะนะ ปลาไปเลยมาคือหาดวะ โอ้ หาดคอรอพี่น้องเลย เราได้ใส่สายรุ่นเลยแล้วมันยังละเอาอยู่ จักละแม่นปลาไปเด้อพี่น้องมันยังได้หาดเข้าหาดฮะนะ แสดงว่าแห้วคมไปตะหน่ายดิน <laughs> มีดีการเลย รุดหลังต่อไปครับพี่น้อง ยานกองถือน้ำหมอก น้ำยศน้ำค้าง สองสามหลังอยู่ทางนี้ มีดอิงติงครับพี่น้อง โอ้ถือหลังเดียวปัญหาซ้ำ จักละแม่นป่าไปเลยแล้วครับพี่น้องถ้ารุ่นต่อไปเด้อครับ มารุ่นท่านี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเห็นคันเบ็กตีนวมนวมแต่มีหัวป่าไปเลยนี่ครับ หลังแรกเลยนะมา ป่าไปเลยเนาะพี่น้อง ถ้ารุ่นกันเด้อครับ โอ้โหปลาบูพี่น้องปลาบูโอ้ เจอปลาบูแล้วพี่น้อง ปลาบูปลาบู โอ้ตัวงามตัวละปลาบูน้ำหยังแต่ละตัวไม่มันธรรมดาเด้ครับพี่น้องโอ้โหโห ครับตัวปลาบูครับพี่น้อง โอ้อย่างงามเลย เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน เบื้องหลังนี่ก่อนเด้อ หลังนี้มีทื่อครับพี่น้องปลาเข็งห้องงา เนี่ยปลาเข็งน้อยครับพี่น้องปลาบูกิน ฮะเห็นแล้วตัวนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวกูเบ็ดกันเด้อครับบาดนี้ หลังนี้ก็ คือแล้วมัน เหยื่อตายบ่นี่ มีจริงๆอยู่นะครับพี่น้อง ขึ้นเลิก ว้าเลิกป่านนี้บ่ เมื่อเราค่อยย้อง ลงลอกคอบตะเลิดลงเลิกเสยครับพี่น้องโอ้มีท่านที่ตายแล้วเสียแล้ว กระเทินมายามครับ เมื่อหน้าจะหามาเสือใหม่ ท่านี้เห็นปลาบูตัวนึงครับพี่น้อง ช่วงนี้น้ำยัง อยู่ครับมีขึ้นมีลงครับอยู่อิงติ้งอยู่ตอนนี้ หาท่าขึ้นก็มีได้บัน สาวกกงาเห็นพี่น้องเลย ปลาบูตัวเดียวนี่แหละครับพี่น้อง ฮะยังดีกว่ามีถือ ดีกว่ามีได้เสียดายแต่ลางมันหาดแล้วครับนี่หัวว่าเป็นปลาไปเลย โอ้อ่อนซ้อนแต่ตัวปลาบูนี่แหละครับพี่น้องงามครับ เกาะรุ่นนี้เสมิรูดแล้วครับพี่น้อง ได้ปลดเท้าถุงแล้วครับบาดนี้ มาหอดจุดที่สามครับพี่น้องบาดนี้ จุดนี้ก็เสือไว้สองสามหลังครับ ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้อง กำลังหาท่าลง จะหกจังน้อยครับพี่น้อง ความสูงความชัน นี่มันธรรมดาเลยครับ แต่ก็ลงด้วยความระมัดระวังครับพี่น้อง คันตะเลิดลงนี่เราโอ้ สี่ห้าเมตรเป็นได้ความลึกเดี๋ยวลงไป โอ้โห โอ้หลังนี้ก็ร้อนครับไม่ได้แนวถึง ร้อนเสือ หลังนั้นก็เงียบครับคือเรามีคือ แต่ว่ายังหลังทางซ้ายมือครับพี่น้อง เหยื่อปลาเข็งน้อยครับพี่น้อง โอ้หลังนี่ถือเท่าไหร่พี่น้อง อือ คือมาห้อยตะลานอยู่แนวนี้โอ้ยปลาคอน้อยครับพี่น้องฮะ เห็นแต่คันเบ็ดกล้องของน้องที่แรกหัวปลาใหญ่บ่สิเบิ่งประตูน้อยๆนึงพี่น้องดิ อู้สัมปลาคอคือหน้ารถทงให้ทงหน้ารถ ตัวปลา รุดละบาด ห้องไม้ ปลาคอน้อยครับพี่น้องมากินเหยื่อปลาเข็งเสย ตัวพอปนนี่แหละครับ เสียบเลิกจังน้อยครับการลูด อ่า ตัวที่สองครับพี่น้อง โอ้ซ้ำอยู่น้ำทง เฮือให้เฮือหน้าอรดปลาคอ <laughs> ธรรมดาปลาคอน้ำยังมันมีแต่คำลืมนะรุนบัก กำขัดขึ้นไปใครเนี่ยเนาะพี่น้อง ก็ดีกว่ามีได้แนวถือครับนี่ ตัวพอปนครับตัวที่สองครับนี่เดี๋ยวเราได้ปลดหอทง พาแย่งก่อนบาดนี้ สองตัวแล้วครับ ครับไปลุ้นท้าที่สี่นะครับพี่น้อง มันก็เห็นปลาสองตัวครับปลาบูตัวนึงกับปลาโคน้อยตัวนึงครับพี่น้อง ยังอีกมีหลายหลังหรอกครับยังประมาณ ห้าหกหลังเจ็ดหลังนี่แหละคือ โอ้บรรยากาศมานี่ คือพายุละเฮาอีกบ่สันคือพายุหนาวพายุฝนหรอพี่น้อง เป็นมือดึกคืออยู่ ฟ้ามีแจ้งมัน สั่นเท่าได้พี่น้องนะ ยามลงก็ได้เศร้าหญ้าเศร้าไปเลยลงไปนำ ยันหลุยครับ หลังแรกมีคือละมาน่ะนิ่งๆมิดสมอยอ่ะ เหนือร้อนบ่ เหนือก็มีร้อน หลังที่สอง มิดอิงติง หลังที่สามเป็นเบ็ดคันไม้ไผ่เงียบครับพี่น้อง ห่วย คือบ่น้อพี่น้อง หลังนึงอยู่ทางนี้ครับ พาพี่น้องเลาะยามก่อนยังแล้วลงไปฮื้อครับ เมื่อนี้ละฮื้อเห็นไว้ซะก่อนครับเมื่อหน้ายังมาเสือใหม่ แม่นพอน้อยได้เสือบ่บุทางนี้คือเป็นหลงๆลืมๆแม่นฮื้อไปแล้วบ่ เสืออยู่ครับพี่น้องมีถือครับ ปลาเข็งตายอ่องๆเนี่ยนะ ท่านี้มีได้การครับพี่น้อง ยังเหลืออีกจุดหนึ่งครับ เหลือแค่จุดเดียวครับพี่น้องบาทนี้ ถ้าไปลุ้นกันเด้อครับเหลือจุดสุดท้าย ปะปลายูคาน้อยไปนี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง ตามทงไฮ่ทงนา อันนี้แหละครับอีสานบ้านเฮาแจ้งขึ้นมาก็ออกหาอยู่หากินครับ พอได้อยู่ได้กิน บางมื้อก็พอได้ป่นได้แกง มื้อเริ่มมันเนี่ยก็พอได้ต้มส้มอยู่นะครับพี่น้อง เป็นอะไรเนาะจุดนี้ แล้วเบิ่งบรรยากาศไปแต่เอาด่างเอามองมาเสิร์ฟน้ำก็แห้งลงไหลเติบ ปลากระบอนดีอยู่เด้ครับพี่น้องมันคือมีค่อยกินเบ็ดว่ะ มันเสิร์ชสองสามมื้อแล้วลึงเบ็ดบ่สนะ เดี๋ยวไปล้างแรกก็นิ่งๆครับมีคือเด้ ส่งมีคือเด้อน้อง ไปเบิ่งให้มันหอดกันเถอะ ยามเบ็ดแล้วก็ยังเหลือท่อโต่งล่ะครับท่อโต่งพายแยงล่ะครับมีทันได้ยาม พอดีมาจอดรถไว้แล้วเลยเจ้ามายามเบ็ดก่อนครับ ทางแรกเหยื่อหอดมีร่อนครับพี่น้อง ปลาเข็งน้อยห้อยตรงตอนเนี่ย เสือถึงเบ็ดขันถึง เบ็ดลำไม้ไผ่โอ้เหยื่อมันตายครับพี่น้อง หรือว่าน้ำมันหนาวแห้งปลาตายบ่ พาพี่น้องยามก่อนยังละฮื้อละกู้ครับ อันนี้เสือ งาไม้ไผ่แหนงไม้ไผ่ นี่ก็มีติ้งติ้งเหยื่อตายแล้วล่ะพี่น้อง เห็นแต่คันแหนงไม้ไผ่ ฮะละฮื้อเบ็ดก่อนเด้อครับพี่น้องบาทนี่ มาพี่น้องบาทนี่ ถ้าไปรุ่น โต่งรุ่นพายแยงนำกันเด้อครับเสือโต่งเสือพายแยง โอ้ป่าแม่ คันฝนมานี่ลงเป็นตะนายเลยได้ป่า เดี๋ยวเรายืดขากล้องเอาครับพี่น้องเบิ่งกันหน้าเราเห็นบ่เนาะ มันลงก่อนเสียละ ฟูอยู่น้ำครับ โอ้ลอยเขาป่าเขาโลลานโลลานแล้วพี่น้อง เห็นแต่น้ำติงวืบๆไป ป่ามันจะลงครับพี่น้อง ครับน้ำไหลจะลินจะลินนี่เบิ่งมันมา ดินจะเริ่มเบิดครับแถวนี้ อ่ะถ้าไปรุ่นโต่งเด้อครับพี่น้องบาทนี่ เมื่อนี้ป่ามีบืนมีข้านครับ คันฝนลินจักหน่อยนี่ห้อยคิดว่าได้การเลยแล้วแถวนี้ เป็นอะไรเนาะพาโต่งพาแยงมานี่ คือเงียบแท้ละ น้ำนองสองห้องคือติ่งเวิบเวิบ โอ้เอากึมมายามด่างพุ่นนะ บังป่าครับพี่น้อง ได้แนวถือบ่นี่คือมิดแถหลัง ถือไม่ถือก็ระเบิงซะก่อนละห้ามได้แนวถือ โอ้ ปลาเข็งน้อยพี่น้องปลาค่อนห้อยก็มีอยู่นะ พอได้ไปมกเสือเดียว เดี๋ยว พี่เอาพี่น้องเบิ่งกัน โอ้ย ปลาค่อนน้อยพอดีมกประมาณ เราได้เบิ่งทางนอกพะแยงนี่แหละครับพี่น้อง ปลาข้อน้อยครับ กินดอกเด็กดอกเด็กเนี่ย ได้หอดปลาไหลน้อยบ่ เดี๋ยวเราเสื้อถุงกันได้พี่น้องเสียงปลาบอน โอ้ปลาถือด่างเอาขึ้นบอน นี่มันบอนอยู่ต่างหาก เดี๋ยวปลาเข้าถุงกันครับพี่น้อง แล้วกลับเข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับผลงานที่ใดก็ได้ ปลาปูตัวหนึ่งกับปลาเข่งน้อยปลาข้อน้อยนะครับ กับปลาข้อน้อยตัวหนึ่งครับถือเบ็ด วันนี้พ่อน้อยก็ละกลับเข้าบ้านแล้วครับแล้วย่างเปียวเบ็ดอีกกับนึงทิมไว้เจ๋เฮนาไปแล้วครับ นี่ก็ เจ็ดแปดหลังถือมานี่ครับมันอยู่คนละโซนก็เลยเอามากายรถไว้สักกัน
พ่อน้อยมาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้า
ฮอดบ้านแล้วได้ครับพี่น้อง
ทรายก็สวัสดีเด้อจ้า
เอามากระถินก่อน
ได้เพนเหลอ เอามาเบิ่ง
ปลาบูตัวนึงลูกไอ้กับปลาคอน้อยตัวนึงถือเบ็ดนะ
เอ้า ปลาข่อน้อยหลายหลายนั่นอิหยังซั้น
นี่พัก ปลาถือโต่งตัวลูกเดี๋ยวเทเอามาเบิ่งกั้น
โอ
บ้าเอามามกกันนะกันแต่มกแซ่บกัน
อ้ออ้อ
อ่าเทผลงานให้พี่น้องเบิ่งก่อนเช้านี้ก็
ต้องซีเรียสดอก ซื้อซี้นงัวไว้ท่าโลหนึ่ง
ปาดโอ้กะหยอน
<laughs>
เข้าเบ็ดหาดตัวลูกอันนี้
โอ๊ยปลาขาวแท้แท้
พอคิดว่า เออเพราะมันปลาอย่างอื่นมันมีฮาร์ดปลาขาวนี่แห้วมันหลาย
สู้ต่อไปซั้น
คาดว่าต้องเป็นปลาขาว
ปลาเข็งเก็บไว้ได้อีกบ่นะ
มกเลยลูกไอ้
มันยาวแล้วติ
มก ก็มีเหย้าละ มัน
พ่อสิพักก่อนบ่
เออละพักก่อนมีท่านเชิญ
เอ อ นี่สิไปปีน โอ๊ย เป็นตาเมื่อยตะล้ากะด้อ
นี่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  มกเสียเดียวนี่ลูกแซ่บได้ปลารสน้อยนี่อู้สุดยอดอืมยังไข่ยังได้ปลาบูใหญ่ตัวนึงนะครับพี่น้อง
จัดไปค่ะ โอ้ พู้นน่ะ
พอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับเสาร์นี้
อะ โอ้ย้อนแสง
ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อครับที่ติดตามรับชมมาตลอดครับผมเสาร์นี้พ่อน้อยไปยามเบ็ดกันได้เท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ